สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาประเดิมโต๊ะคอมใหม่นะครับโต๊ะคอมใหม่ตอนนี้ยังไม่มีคอมนะตอนนี้มีแค่โต๊ะนะครับ นี่เป็นไงเดี๋ยวเราจะเล่นฟาร์ม sample โต๊ะใหม่กันนะครับนี่เป็นไงล่ะ เดี๋ยวเราจะลุยกันเลย เราสำหรับวันนี้เดี๋ยวมา หาจัดหาว่าเราจะได้ที่ตัดหญ้าให้วัวกินหรือเปล่านะครับ หวังว่าคงจะได้นะแล้วมึงมีเสียงเกมหรือเปล่าเนี่ยฮะ อ๋อมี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 นะครับเดี๋ยวเราจะ sample โต๊ะคอมใหม่นะว่ามันจะเล่นเป็นยังไงบ้างนะครับโอเค มามานี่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  เฮ้ยยังเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ซื้อยังไม่ซื้อไอ้น้อง เฮ้ย วัวกูตายยังวะเนี่ยอย่าเพิ่งตายนะไอ้น้อง เดี๋ยวหวังว่าเราจะได้อ่า เฮ้ยไอ้คลิปหายแล้ววัวกูเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ยนมเต็มเลยทุกคน หรือเปล่าวะ นมเต็มวัวเลยครับ ใช่นมหรือเปล่าวะเนี่ย หรือมันเกิดโรคอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ชิบหายแล้ววัวเกิดโรคหรือเปล่าวะเนี่ยอย่าเพิ่งตายนะครับวัวให้อย่าเพิ่งตายนะครับแม่ ตอนนี้เดี๋ยวอ่าผมกลัววัวตายชิบหายเลย เราต้องเร่งเอ่อ เราต้องเร่งเกี่ยวข้าวแล้วเอาข้าวไปขายเพื่อที่จะได้เอามา เลี้ยงน้องวัวเรานะครับผมจะซื้อที่ ที่ตัดหญ้านะครับที่ตัดหญ้านะครับราคาหกหมื่นเนี่ย ลำพังไปซื้อที่ที่ตัดหญ้าโอ้โห เราต้องซื้อที่ตัดหญ้านะครับทุกคน เงินซื้อรถไถยังไม่มีเลย <laughs> โอ้โอเคผมจะไถตรงนี้นะครับเอ่อ คือผมจะซื้อที่ตัดหญ้าก่อนนะครับแล้วก็ ฟางของเราเนี่ยมัน เอ่อเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมฟางหลุดนะครับเอ่อฟางของเราเนี่ยมันใช้ มันใช้ไอ้ต้องใช้เครื่องอะไรดูดนี่แหละเอ่อผมเห็นอยู่เครื่องดูดวันนั้น เครื่องดูดอยู่ไหนวะเครื่องดูดฟางอ่ะ แล้วมันจะมีเครื่องพ่นให้วัวนะครับมันจะมีเครื่องพ่นนะครับ อยู่ไหนวะไอ้เหี้ยมันอยู่ตรงไหนเนี่ย อืม เอ่อ ช่างมันนะครับช่างมันเดี๋ยวผมจะซื้อไอ้นี่ก่อนนะครับ น้ำน้ำซื้อน้ำให้วัวก่อนนะครับอ่าถังน้ำอยู่ไหนวะรถน้ำอ่ะ ผมจะซื้อรถน้ำถังน้ำให้เอาไปเทให้วัวกินก่อนนะครับทุกคน คือมันต้องมีอ่ะถังน้ำอ่ะมันอยู่ตรงไหนเนี่ยมันไม่ใช่อันนี้ ไหนวะ ใจเย็นนะครับใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอา จะกดออกทำไมเนี่ย อ๋อถังน้ำเจ้าอยู่ตรงไหน อ๋อล่อมันทุกอันเลยนี่น่ะ ไม่ต้องทำหาอะไรกันแล้ว <laughs> เอ๊ะถังน้ำอยู่ไหนวะอืมน่าอยู่หน้านี้ อ๋อนี่ไม่ใช่เออสรุปเลยครับกูหาไม่เจอครับอะไรวะเนี่ย โอ้ คนดูบอกกูมาดูมึงหาถังน้ำเหรอเนี่ย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่เออกูไม่หาแม่งละไปเลยไปเลยไปลูกพี่ไม่หาแม่งละ ให้ตายเถอะ หาไม่เจอสักที <laughs> จะหาทำไมล่ะนี่ครับผมจะไปซื้อที่ตัดหญ้าให้ได้นะครับทุกคน เดี๋ยวเราเอารถขึ้นไปข้างบนกันดีกว่านะครับ โอ้ไทยตายแต่ถังน้ำมันหายากหาเย็นอะไรขนาดนี้เราจะทดสอบความแรงของรถคันนี้นะครับ มันจะขึ้นเนินไหวไหมโอ้โหชิวๆเลยว่ะ โอ้พี่เกียร์ก็ชิวเกินแต่ความเร็วก็ลดอยู่นะครับ <laughs> อ๋ออือโอ้โหขึ้นเนินแบบอย่างช้าเลยครับ อือนี่ครับทางนี้ไม่มีหลุมครับมีแต่เนินเป็นเนินทั้งนั้นนะครับไม่มีหลุมอะไรทั้งสิ้นนะครับ โอเคขึ้นมาขึ้นมา นั่นแหละครับอย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นเลยเบรกอย่างนั้นแหละเอออย่างนั้นแหละ เออเร็วเร็วเร็วตอนนี้ราคาข้าวเป็นไงบ้างวะเจ็ดร้อยยี่สิบแปดนะโอ้ ก็ถือว่าได้อยู่นะได้อยู่ราคาก็สูงอยู่นะครับ สวัสดีพี่เกี่ยวเร็วๆหน่อยพี่โอ้ยตายเลยเกี่ยวช้าชิบหายเลยลูกพี่กูเนี่ย เออเดี๋ยวเราจะไปเอารถดูดฟางครับรถดูดฟางอยู่ไหน ดูดฟางเล่นดีกว่านะครับตอนนี้ยังไม่มีอะไรทำนะครับหาไอ้เครื่องอ่าเครื่องนั้นมันประมาณเท่าไหร่วะไม่ถึง ที่ผมเจอ อืม เอ่อ อยู่ไหนวะที่อันนี้คืออะไรวะ ที่ผมเจอมันไม่ถึงหมื่นเลยเครื่องน้ำอ่ะ อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้น่าจะเป็นปุ๋ยนะครับเอ่อ กูเห็นอยู่ตรงไหนวะเนี่ย มัน อยู่ไหนวะเนี่ยผมเห็นอยู่นะครับแต่ผม ตอนนี้ผมตาถั่วนะครับตอนนี้อ๋อนี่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 เจอแล้วเจอแล้ว นี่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 เก้าพันเองนะครับ นี่นี่นี่เก้าพันเดี๋ยวผมจะล่อมาเลย เก้าพันเราซื้อไอ้นี้ก็ได้แล้วนะครับ เราขายรถเอ่อขายข้าวรอบเดียวเราก็ได้แล้วนะครับได้ได้ห้าพันนะ <laughs> ได้ห้าพันนะหกพันนี่แหละ นะครับสวัสดีครับ นี่ครับนี่เป็นรถอ่าใส่น้ำนะครับรถใส่น้ำนี่ แวบตอนแรกผมว่าจะเติมนะแต่ว่า เราจะได้คอมแล้วเดี๋ยวถ้าไม่ได้คอมค่อยค่อยเติมนะครับ มันได้อยู่แล้วล่ะคอมอ่ะนะครับ เดี๋ยวเราไปเอาน้ำมันดีกว่านะครับไปเอาน้ำไปน้ำน้ำให้วัวโอ้โหหวังว่าพี่แกคงจะรอดนะ อ๋อแล้วแล้วมันรีดนมวัวยังไงวะเนี่ย ทุกคนมันรีดนมวัวไงเนี่ยอย่าเพิ่งตายนะไอ้วัวนะ รู้สึกว่าวัวเราจะเอ่อ อะไรอะตังมัน เหมือนนมมันจะขึ้นอะนมเหมือนนมมันเยอะแล้วอะ แล้วมันใช่วัวนมหรือเปล่าไอ้วัวตัวเนี้ยไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปเอาน้ำก่อนนะน้ำอยู่ข้างบนนี้นะครับ แล้วทางพี่แกนี่ซิกแซกซะเหลือเกินนะ นี่แหละครับทางขึ้นเขานะมันต้องเป็นแบบนี้นะครับ แวบนี่เป็นไงล่ะ โอ้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลยแวบโอ้โหกูเวียนหัว เออนี่ หวังว่าคงจะไม่ซื้อผิดนะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาอะไรนี่ น้ำอยู่ตรงไหนเนี่ย น้ำอยู่ข้างบนเอ้ยเอ้ยอันนี้เครื่องอะไรวะเนี่ยปั๊มน้ำเหรอเนี่ย เฮ้ยเพิ่งเห็นนะเนี่ยเดี๋ยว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 ปั๊มน้ำเหรอวะลงไปแวะดูหน่อยดิ สวัสดีพี่ เออน่าจะเป็นปั๊มน้ำนะโอ้โหสายพานอย่างใหญ่เลย น่าจะปั๊มน้ำนะครับนี่ ยังใหญ่มากเลยครับใหญ่มาก ไปไปไปนู่นนู่นนู่นฝั่งนู้นน้ำอยู่ฝั่งนู้น ฝั่งไหนวะเนี่ย อ๋อตรงไหนวะ อ๋ออันนี้น่าจะเป็น เอ่อตอนนี้ผมหาไอ้นี้น้ำไม่เจอนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูทำไมหาไม่เจอวะเนี่ยมันก็อยู่ตรงนี้นี่นะ อ๋อนู่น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 โอ้อะไรวะเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ทำไมผมตาถั่วได้ขนาดนี้เนี่ย เอออย่าคว่ำอย่าคว่ำอย่าคว่ำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมผมตาถั่วได้ขนาดนี้เนี่ยทุกคนมันทำไมไม่ไม่เจอ มันอยู่ตรงไหนอ่ะเออมันก็อยู่บนนี้นี่หว่ามันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยอ๋อฝั่งนู้นเหรอโอ้ยตายเถอะ นู่นครับที่โล่งๆนู่น ทำไมกูเป็นคนตาถั่วได้ขนาดนี้เนี่ยอือหือ วัวตายหมดก่อนพอดีนะครับถ้าจะช้าขนาดนี้ <laughs> โอเคเติมน้ำครับนี่เรามาเอาน้ำตรงนี้นะครับ โอ้ โอ้ มาเอาน้ำตรงนี้ โอเคให้มันเติมให้เต็มก่อนนะครับ โอ้ให้ตายเลยแล้วก็เอาไปให้วัวกินนะครับ เสียตังค์ไหมวะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันเสียหรือเปล่านะครับ เต็มแล้วนะครับเสียแปดสิบบาทแล้ว ก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะ ถังนี้เราก็ซื้อมา เก้าพัน นะไม่รู้กี่ลิตรนะครับ อ๋อลงไป จำทางไว้ดีๆนะครับ ผมเป็นล่อขึ้นตรงนู้นมันก็เลยไม่ไม่ไม่ได้ครับ เออเออรถไถเราก็มีแค่นี้เอง สวัสดีครับพี่วัวเดี๋ยวเราจะเอาน้ำเติมให้วัวนะครับเอียก ถอยถอยถอยเต็มแล้วเอารถนิดเดียวเหรอ โอเคเดี๋ยวเราจะ เอารถอ่า มันต้อง อ๋อ นี่ก็ไถไปนะครับ อันนี้เอาเอาไว้ตรงนี้แหละ ถอดไว้ตรงนี้แหละ แล้วมันหมดค่อยเติมนะครับ เดี๋ยวเราไปเอารถดูดฟางก่อนแล้วกันครับ ผมอยากได้รถตัดหญ้าแล้วทุกคนนะ ผมอยากได้ตัด ผมอยากตัดหญ้าให้วัวกินนะ ผมสงสารมันนะ <laughs> ซีรีส์นี้เราจะเลี้ยงวัวนะครับนะ ซีรีส์ก่อนๆเราจะ เออ เราจะทำฟาร์มมากกว่า แต่ซีรีส์นี้ ซีรีส์นี้ผมจะ เลี้ยงวัวนะ ทำการเลี้ยงวัวเป็นพิเศษนะครับ เออ ดูดไปเลย ดูดไปเลย เฮ้ย อย่ากระตุกดิลูกพี่ ลูกพี่จะกระตุกทำไมเนี่ย โอ้โห รถมัน ไม่ค่อยแรงนะ รถไอ้เขียวเนี่ย ไม่ค่อยแรงเลยนะครับ บอกตรง <laughs> ไม่มีความแรงอะไรเลยครับ แต่มันก็ได้อยู่นะ ความแรงก็ได้อยู่นะครับ เออ โอเค มันมันช้าอึดอัดยืดยาดอย่างนี้สวัสดีพี่ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นพี่ พี่แกว่ารีบเหลือเกินนะอ่าฝั่งนู้นเต็มอุ้มยังอ่ะ ฝั่งนู้นอ่ะ อย่าเพิ่งเต็มอุ้มนะพี่ เออเต็มเถอะ กูจะได้เอาไปขาย อ๋อโอเค ไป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 เรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆ ไม่รีบนะ ไม่รีบ เออ เปิดไฟหน่อยดิ โอ้ มืดซะเหลือเกิน โอเค หมุนมาไป อืม โอเค นี่ครับ มาเรื่อยๆครับ มาเรื่อยๆ เออ ดูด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  เอาฟางฟางไปขายก็ได้นะครับ ก็เป็นการต่อทุนกันไปในตัวนะครับ มันต้องใช้รถพ่นฟางอ่ะ ไอ้ที่ถ้าจะเอาให้วัว แต่ว่าถ้าเราหญ้านี่แล้วก็อัดเป็นก้อนนะครับ มันจะอาจจะได้เยอะกว่านี้นะครับ ไม่รู้ว่าถ้าเอา ถ้าไม่เอาเป็นก้อนมันจะได้เยอะไหม ไม่รู้เหมือนกันนะ น่าจะได้อยู่มั้ง โอ้โห ดูดช้าชิบหายเลย มันรถมันวิ่งช้านะครับ รถมันวิ่งช้า ช้ามากเลยนะครับ อ่า อันนี้ไถไปถึงไหนแล้ววะ ทำไมผมมองไม่เห็นรถไถเลยเนี่ย มันไถไปถึงไหนแล้วเนี่ย มันไถอยู่ตามหลังเราเนาะ อ๋อ ตามหลังมานะครับ โอเคนะทุกคนนะ ตามหลังมา ตามหลังมา โอเค เดี๋ยวเราไปไถฝั่งนู้นกันดีกว่านะครับ มันเต็มอุ้มยังวะ ฝั่งเนี้ย เต็มอุ้มยังลูกเพ่ โอ้โห มันเกี่ยว มันเกี่ยวยังไงไม่เต็มอุ้มสักทีเนี่ย โอ้โห คือแบบได้น้อยมากครับ เกี่ยวไม่เต็มอุ้มสักทีนะ ดูดิ โอ้ อะไรของพี่แกวะเนี่ย นานมากนะครับ กว่าจะเต็มอุ้ม โอเคไปไปไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เออนี่ นี่ครับดูดฟางไปขายเพื่อที่เอามาซื้อรถตัดหญ้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาตัดหญ้าให้ดูนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับมาเลย ตัดหญ้ากันเลยครับ เออเฮ้ย มันนานจังวะ ฝั่งนู้นยังไม่เหลืองเลยฝั่งนี้เกี่ยวแล้ว ไม่ตายเถอะ โอ้ ฝั่งนู้นเราปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเหลือแปลงนี้นะครับ ซึ่งรถไถเรามีน้อยมากเดี๋ยวผมจะเลี้ยงวัวก่อนนะครับเลี้ยงวัวก่อน เดี๋ยวข้าวนี่ก็ทำช้าๆก็ได้นะไม่ต้องรีบนะ ทำช้าๆก็ได้นะครับโอ้ทำไมมันดูดช้าจังเนี่ย ผมกลัววัวเราตายมากเลยมันมีวัวตายไหมมันมันมันตายได้ไหมวัว อย่าตายนะวัว โอ้ผมไม่น่าซื้อกันมาเลยนะครับ ตอนแรกว่าจะปล่อยให้ตายก็สงสารนะครับ ไม่น่าซื้อกันมาหรอกนะครับ โอเคไปเรื่อยๆครับโอ้โห สวัสดีครับ โอ้โหไม่เต็มสักทีอะลูกพี่ ลูกพี่ก็นานซะเหลือเกินกว่าจะเต็มเนี่ย นานมากเลยครับรถรถเราก็ไม่ค่อยแรงนะครับดูดิ มันหนักนะครับ หนักมากเลยครับโอ้มันไม่ค่อยแรงอะคันแดงมันจะแรงกว่านี้นะครับ คันแดงมันจะ ดูดแล้วก็แรงกว่านี้ แต่ถ้าเราซื้อคันไอ้พวกเป็นแสนพวกตีนตะขาบโอ้โหไม่ต้องพูดถึงนะครับแรงมากเลยครับ โอ้ยไหนดูที่ข้าวขึ้นหรือเปล่าถ้าข้าวขึ้นเดี๋ยว เราจะมาจัดการเลยเฮ้ยข้าวลงนี่หว่า โอ้โห ข้าวลงเอาไงดีวะ อันนี้มันแพงยิ่งหายเลยเนี่ย แต่ราคาแต่มันทำยากนะแพงไอ้พวกแพงๆนี่ทำยากมากผมเคยทำแล้วลองทำดูแล้ว ราคาแพงๆเป็นพันนี่โอ้โหทำยังยากเลยครับ กว่าจะได้ตังค์ กว่าจะเกี่ยวเสร็จนะครับ แหมตอนนี้เงินเรามี สี่พันแปดร้อย เอ้าแบตจะหมดอีกอื้อหือ ไม่ตายเลยมี สี่พันแปดร้อย นะตอนนี้นะครับ จวดครับจวด โอเคครับเดี๋ยวเรามา ลุยกันต่อในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวคลิปอ่าคลิปหน้าหวังว่านะจะได้ซื้อ ที่ตัดหญ้านะกูอยากตัดหญ้าให้วัวแล้วนะครับ หวังว่านะโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ